เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota Vios ครับ ปี 48 2548 นะครับรถบ้านพร้อมใช้เจ้าของขายเองนะครับคันนี้ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับสายตรงถึงผู้ขายได้เลยรถบ้านแท้เจ้าของขายเอง เครื่องเบนซิน 1,500 ซีซีเครื่องดีเกียร์ออโต้ห้องเครื่องสวยช่วงล่างแน่นนุ่ม ขับดีใช้2ระบบครับน้ำมันและแก๊สไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ หม้อน้ำใหม่แบตดีของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้แล้วพร้อมเอาไปใช้ได้เลยครับคุ้มๆถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมีหมายเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานแผงประตูสวยงามไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะคนขับมียับบ้างครับตามนี้นะครับ มีชุดสเกิร์ตแต่งรอบคันไฟตัดหมอกกันสาด ภาษี67นะครับมีประกันชั้น3มาด้วยเล่มเอกสารชุดโอนครบชื่อเจ้าของเองเลย พิกัดดูรถอยู่สุพรรณบุรีครับสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับ ราคาเปิดมาที่ 79,000 บาทรถบ้านแท้ซื้อกับเจ้าของเลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ